เอาโต๊ะตัวนั่ง ตัวนั่งบ่ได้ออกมาทางนอก
ก็เลย
มา นั่ง บ่จูง บ่จูง คันว่าบ่จูงก็บ่จูงดอก
บ่จูงก็ค่อยย่างเอา เอา
เนี่ย มาขึ้นนี่เลยเนี่ย มาขึ้นนี่เลย ว่า
มานั่ง
เป็นหยังคืออัน โอ้ย เขาก็นอนแม่นจังซี่แล้วเนี่ย
นอนนำเตียง
เออ นอนนำเตียง
คนไร้บ้านนั่นเลย
เขาก็นอนนำเตียง เดี๋ยวเพิ่นก็เอานี่ไปแล้ว เพิ่นได้บ้านเช่า เขาก็นอนเนี่ย นอน
นอนเตียง
แล้วก็ก็นั่นก็เอามุ้งมา
นี่บ้านหลัง
มุ้งครอบมาให้แม่
น้ำไปนอนแม่ไว้
เอาไปใส่ให้แม่
โอ้ย อีอ้วน
แม่ แม่เอากระจกไปใส่
เอาวางไว้โลด มุ้งไว้ใส่ก็มุ้งไว้
เอาไปใส่เนี่ย แม่ เอาไปใส่
น้องอางุ้มลง งุ้มลงนำโต๊ะน่ะนะ เออ งุ้มลง งุ้มลง เอาขึ้นทั้งงุ้มลง ไปหม่องนั้นนั่งนั่งพุ้นก็ได้ งุ้มมาน้ำพุ้นน่ะนะ
ทำความสะอาด นอนแบบนั้นบ้านกันก็ดีอีกอย่างหนึ่ง
เออ
ที่ยังเขาไปเที่ยวไปสวนไทย
เนี่ย มางุ้มเนี่ย มางุ้มเนี่ย อุ้ย เป็นปูนเนี่ย อันนี้เป็นขยะ
เอาตำหลายๆ ตำหลายๆ ภูเขา ขอเยอะๆ เลยค่ะ ขอตำบักหุ่งเยอะๆ ส่วนเจ้าสินอนเตียงไหนมื้อแลงอ่ะ
แม่ซ้อนนอนเตียงนั่นล่ะ แม่ซ้อนนอนเตียงต่ำนั่นล่ะ
ให้เลือกก่อน
นอนนี่ <laughs> บ่มีบ้าน บ่มีละบ้าน รื้อหลังคาเบิด สิพานอนนี่
เตียงผู้ละอัน
หันว่าสิเฮ็ดคือบ่เฮ็ดคือจัง
ได๋ เอาในหลังคาที่เหลือไป เดี๋ยวเอากล้องออกไปพุ่นเลย
เอามาของแม่
ออกไปเบิดแล้วแม่
ของแม่มา
ให้เบิ่งพุ่นเออ เอาหน่อยยางออกที่ของเขานี่บ่
เดี๋ยวมาเพีย
เออ แม่
งุ้มทับกันไว้เลย งุ้มทับกันไว้เลย
แม่
เอาลงเบิดแล้ว ตั้งทางนั้นบ่ทันลงตอนนั้นน่ะ เอาไม้ยังดีๆ อยู่เด้น่ะ ไม้บ่มีเป็นหยังเด้น่ะ ปลวกบ่ขึ้นเลยเด้น่ะ
ส่วนเบิ่งกล้องแม่นั่น ถ่ายคลิป ฮ้อนบ่บัดเนี่ย
แต่ละตีน่ะ
ฮ้อนบ่
บ่
เพียงแต่ว่ามันหัวเนาะ ไม้ยังดีๆ อยู่เลยนั่นน่ะ
ดีหมดแล้ว
ไม้ดีกระเบื้อง
กะยับออก
กระเบื้องก็ดีๆ ไม้ก็ดีเบิดเลยเนี่ย
หัวก็เอาคู่ไปต้มแล้วก็แล้วบ่
เอ้ย หัวก็เอาคู่ไปต้มหั่นนะวะ
อีหยัง
แล้วว่าหัวก็เอาคู่ต้มไว้ก่อนก็ได้แล้วว่า
ก็เห็นเขาเฮ็ดอยู่
ฮ้อน
เอาหม้อเอาคุเอาหยังต้มเอาว่าติ
จังได๋ยังว่า
บ่มีหม่องอยู่
จังได๋ยังว่าหัวก็เอาคุต้มไว้ก่อน
บ่มีหม่องอยู่
ต้มแบบใดมันย่อยแหม
ก็ต้มคือแต่กี้
ตั้งไว้แล้วมันก็ย่อย
ยามเช้าตกก็
แต่กี้ก็ยังอยู่กันจังซี่ได้ว่าติ
ยังเป็น
อ้วนลงมาลูก โดดลงมา
ยังเป็นให้คนนี้อยู่
แต่กี้ยังอยู่ได้ว่าติแต่สมัยแต่เก่า
หญ้าหัว กระดอกกระเดี้ยก็อยู่ได้
อ๋อสมัยแต่เก่าเนาะ
นี่ก็หัว เรือบอนสองบอนแต่ว่ามันเททั้ง
ตอนนี้บ้านสมัยใหม่
ห้องน้ำ มันโยกออกไป
เขาตั้งเฮ็ดเทสนี่ไว้บ่ดีเด้
อืม ก็เฮ็ดไว้พอดี
เขาเฮ็ดไว้บ่ดีมันก็เลยนี่ไว้
อืม
โอ้ร้อน
มันยังลมช่วยช่วยอยู่
ร้อนแล้วน้องใส่เสื้อแขนยาวอะ จะบ่ร้อนหรือถอดดอกซะแหม
บ่บ่บ่ฮ้อน
เอาละส้นบ๊ายบาย บ๊ายบายปิดแล้วค่ะไปแล้วรอกินข้าว <laughs> ยิ้มแน่ยิ้มหวานขาคำหมาก <laughs>